สวัสดีได้จ้ะ Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ มาดื่มกาแฟดำกับเอลตุ๊กตาพาฝันเนอะจ้ะเด้อ หรือว่าภาษาญ้อบานเอยเด้อจ้า เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ นั่นเว้าม่วนๆเด้อค่ะ มากินกาแฟดำกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝันค่ะ มานี่เอา โซกาแฟก่อนบ่ต้องโซนาเยอะเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำจ้า กาแฟดำ ฝนมันตกสะค่ะ ข้างนอกมันฝนตกสะจักเตือนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ มื้อนี้จักฤดูแดดอันหมอกหลงหมอกมืดมื้อ จากหมอกหลงมาเป็นแดดออกนิดๆหน่อยๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวออกแดดบ่ออกแดดจากแดดออกก็มาเป็นหมอกหลงมาเป็นฝนตก มืดมื้อซื่อๆค่ะ แต่ก็บ่เป็นเตอค่ะเฮาอยู่นำเนอเหือนมันบ่ได้เปียกแม่นบ่ อันก็ ต้มกาแฟกินบ่ค่ะแม่นบ่เอ้ามาค่ะเอ้ยนภาฮูบกาแฟดำเด้อมาเด้อจ้า จะแม่นหอมจ้า นั่งเบิ่งรถอยู่ทางหน้าบ้าน ฮ่า มีแฮงมีแฮงค่ะ หอมปากขนาดเลย นั่งเบิ่งอากาศข้างนอกเด้อจ้ะเด้อมันเป็นขมุกขมัวเด้อค่ะ กาแฟดำเนาะค่ะเนาะกาแฟก็ มีประโยชน์เยอะเยอะเด้อค่ะ ถ้าพูดถึงตรงๆค่ะ อันดับแรกก็เป็นเครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะเครื่องดื่ม กาแฟค่ะ เครื่องดื่มแล้วก็เป็นถ้ากินกาแฟหลังอาหาร กินกาแฟหลังอาหารก็เป็นช่วยลดความอ้วนแม่นบ่ที่เพิ่นเว้าให้ฟัง เพราะว่ามันไปช่วยอัน สลายอันพวกสารอันอาหารนี่มันย่อยย่อยง่ายเนาะค่ะย่อยไวเนาะ เราเห็นเพิ่นว่าถ้าว่าดื่มกาแฟเป็นประจำกาแฟดำนะคะที่เอื้อยเว้านี่ ก็ ก็ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงคือกันค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าอันถ้าว่าอัน ตามที่เพิ่นบอกมาเด้อค่ะ อันนี้ก็ได้ แต่สำหรับเอื้อยตุ๊กตานี่มันเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ เพราะว่า กินกาแฟนี่ก็กินคุมื้อเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็แบบเราดื่มแบบเรากินน้ำชาอยู่บ้านเราบ่ค่ะ ก็ ตอนเช้าเนาะค่ะ เช้าเที่ยงตอนแลงแม่นบ่ สามแก้วสองสามแก้วต่อมื้อนะคะเอื้อยก็ได้ ดื่มก็ ลางเทื่อก็สี่ก็เป็นบางครั้งค่ะก็บ่ให้เยอะถ้ามันเยอะไปเราก็ต้องลดลงแม่นบ่ อันเตอก็ตามถ้าว่ามันเยอะไปมันก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ เอาพอดีพอดีแม่นบ่เอาพอดีพอดีเด้อจ้า มาค่ะเอ้ยก็เว้าม่วนๆตามภาษาเอ้ยเอาบัดนี้ก็ เพื่อพ่อแม่พี่น้องมีความเบิ่งแม่หากะโทษหลายๆ เพื่อพ่อแม่พี่น้องมีความสุขเด้อจ้า อัน นอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะแล้วก็เจอกันอัน คลิปต่อไปเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามเอ้ยเด้อค่ะเด้อสไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า